นะครับอตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณพวรรณ์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์พิเชียรและคุณบุรกิจค่ะ
ครับโอ้โหทองคำลงมาลึกมากเลยนะฮะล่าสุดตอนนี้อยู่เท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้อยู่ พันห้าร้อยสามสิบหก ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือ สองหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบบาทต่อบาททองคำ
โอ้โห สองหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบนะฮะ
ลงมาเยอะมากค่ะแต่บาทก็อ่อนเป็นทวีคูณเลย
โอ้ครับ
เพราะว่าบาทเมื่อวานนี้อยู่ สามสิบเอ็ดจุดสาม วันนี้มา สามสิบเอ็ดจุดห้า ซึ่งขึ้นมาตั้ง ยี่สิบ สตางค์
โอ้โห
ก็เป็นตัวหนึ่งซึ่งช่วยทำให้ทองคำเนี่ยไม่ได้ลงลึกเท่าไหร่อะค่ะ
อืมเพราะว่าเงินบาทอ่อนนี่จะช่วยดึงทองคำขึ้นมานะฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้ก็คอยเงินบาทคอยดึงไว้นิดหน่อยนะฮะ
ค่ะ
โอ้ครับแล้วโอ้โหตลาดหุ้นมันลงแรงมากนี่มีส่วนกระทบทองคำบ้างหรือเปล่าครับ
เต็มเต็มเลยค่ะตอนนี้ คือเชื่อว่าตอนนี้ทุกๆสินทรัพย์เนี่ยเป็นตัวที่น่ากลัวทั้งหมดนักลงทุนเหมือนแพนิคอะค่ะ
โอ้
เพราะว่าตอนนี้หลักๆเลยที่เป็นข่าวไอ้
อืม
Talk of the Town เลยน่าจะเป็นของกรีกอะค่ะที่ยังไม่รู้เลยว่าจะไปจบกันยังไง
โอ้
เพราะว่าเมื่อวานนี้มีการประชุมของฝ่ายเอ่อฝ่ายจัดตั้งรัฐบาล ซึ่งพยายามที่จะจัดตั้งรัฐบาลแต่ก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่สำเร็จแล้วอาจจะต้องมีการเลื่อนการประชุมครั้งต่อไป แล้วเชื่อว่าจะต้องมีการเลือกตั้งใหม่ในเดือนหกอาจจะเป็นอาทิตย์ที่สองของเดือนหกซึ่งช่วงนั้นน่ะจะเองจะเป็นช่วงที่จะถึงดิวในการจ่ายเงิน
อืม ครับ
แล้วเชื่อว่าโอกาสที่ที่กรีกกรีกจะไม่สามารถเอ่อเอ่อฟอร์มรัฐบาลก่อนที่จะถึงดิวการการเอ่อจ่ายเงินเที่ยวต่อไปได้
โอ้ อืม
โอกาสที่จะทำให้เงินยูโรมีปัญหาค่อนข้างสูงค่ะ
โอ้นะครับเพราะว่าค่าเงินยูโรนี่ก็อ่อนตัวลงมาจาก
ค่ะ
หนึ่งจุดสามสอง เหลือแค่ หนึ่งจุดสองเจ็ดสองแปด
ต่ำกว่าสองแปดนี่ถือว่าวิกฤตแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ
อ่า วิกฤตแล้วครับยูโรนี่ก็ร่วงแรงเหลือเกินนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหแล้วแล้วมันจะไปสิ้นสุดตรงไหน bottom จุดต่ำสุดช่วงนี้มองเห็นแล้วหรือยังฮะคุณพวรรณ์
ยังไม่เห็นทรายการหยุดพักเลยนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าทองคำเวลา break และ rebound กลับขึ้นไปได้เนี่ยก็เราจะเห็นมีการ
อืม
rebound แล้วก็พักฐานเป็นพักๆ แต่ตั้งแต่ย่อลงมาจาก
ใช่ครับ
พันห้าร้อยแปดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ลงมาเนี่ย
อืม
ลง low ที่เท่าไหร่แล้วจะหยุดอยู่ระดับนั้นหรือว่าต่ำกว่า สิบ เหรียญเนี่ยเท่ากับว่าเราเห็นว่าทองคำยังไม่มีการพักน่าจะมีการย่อต่อไป ทีนี้จุดที่จะเป็นจุดที่จะต้องตัดวัดใจกันเลยจริงๆ น่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อันนี้เป็นจุดวัดใจค่ะ
อืม
ถ้าหลุดอันเนี้ย ยังเชื่อว่ายังลงไปได้อีกลึกอะค่ะ
โอ้โห แล้วทีนี้คนที่ติดดอยอยู่สูงเนี่ยนะจะซื้อเฉลี่ยตอนนี้จะเหมาะหรือเปล่าหรือควรจะต้องรออีกครับ
คือตอนนี้ถ้าจะเข้าซื้อเนี่ยยังไม่เหมาะค่ะเราต้องมองว่าทองคำเนี่ยจะหยุดกันที่ตรงไหนถ้าตรงที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ เนี่ยยังไม่หยุดเนี่ยเราเชื่อว่ามีโอกาสได้เห็น หนึ่งพันห้าร้อย ถ้วนๆเราเชื่อว่าตรงนั้นน่ะเป็นแนวต้านหลักเลยถ้าหลุด หนึ่งพันห้าร้อย ก็น่าจะลงไปได้อีก ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เหรียญค่ะ
อือหือนะฮะไอ้ตรงพันห้าร้อยเหรียญนี่ระดับจิตวิทยาสำคัญเลยนะฮะ
ใช่ค่ะแต่จริงๆตัวนี้ตอนช่วงนี้น่าจะเป็นการการเขาเรียกตลาดมันแพนิคตกใจกันเอ่อทุกคนที่มีสินทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเป็นทองเป็นเงินหรือแม้กระทั่งหุ้นต่างๆทุกคนก็ทยอยขายออกมาถือครอง
อืม
ยู เอส ดอลลาร์กันเป็นหลักเพราะว่าเงินยูโรตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่ไม่จะจะไม่เสถียร
อืม
เราเห็นได้เลยแม้กระทั่งตัวกรีกเองเนี่ยเอ่อเอ่อทางยุโรปเองก็มีการเบิกเงินสดออกมาค่ะ
โอ้
มีข่าวออกมาว่าทางกรีกเนี่ยเบิกเงินถอนเงินสดออกมาเจ็ดร้อยล้านยูโรเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาอ่ะตรงนี้เนี่ยคือเหมือนทุกคนจะเริ่มห่วงถึงวิกฤตของของสถานะการเงินของเอ่อของตัวยูโรเองเนี่ยเราก็ไม่มั่นใจว่าถ้าถ้าเกิดแพนิคกันอย่างนี้เยอะๆเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
นะ เพราะ โอ้ แหมถอนเงินออกจากแบงก์นี่ไม่ไม่สวยเลยนะฮะ
อันนี้จะเป็นวิกฤตใหญ่ทีนี้เราเชื่อว่าคนที่มีมีพอร์ตของเงินยูโรอยู่เนี่ยน่าจะขยับขยับที่จะค่อยๆขยายเอ่อทยอยขายออกแล้วไปถือครอง
มันมัน ใช่
ยู เอส ดอลลาร์ซึ่งซึ่งตอนนี้น่าจะเป็นเคยเอ่อสินสินทรัพย์ที่เสถียรมากที่สุดณปัจจุบัน
กลายกลายเป็น safe haven แทนทองไปแล้วนะยู
ใช่ค่ะ
เอส ดอลลาร์นี่
ใช่ค่ะ
โอ้โหนะฮะ
ถึงแม้กระทั่งปัจจัยวันนี้ที่จะมีการประชุมของเอ่อ อี ยู ตอนสามทุ่มเนี่ยเราก็มองว่าโอกาสที่จะจะออกมาเป็นบวกก็ยังไม่มีเพราะว่าตัวยูโรเองเนี่ย
ครับ
จะต้องมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาของฝรั่งเศสหรือปัญหาของกรีซซึ่งดูแนวทางแล้วค่อนข้างที่จะเอ่อประนีประนอมหรือตกลงกันได้ค่อนข้างยากอย่างเมื่อวานเนี้ย เยอรมันกับเอ่อฝรั่งเศสเนี่ยมีการประชุมกันเพราะว่าเอ่อนโยบายของฝรั่งเศสเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนละขั้วกับเยอรมันแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะสรุปกันได้น่าจะมีการประชุมเรื่องนี้กันอีกครั้งหนึ่งในวันที่
อืม
ยี่สิบสาม พฤษภาแล้วก็ประมาณสิ้นเดือนมิถุนาซึ่งเราเชื่อว่าเหตุการณ์วิกฤตอย่างเงี้ยอาจจะยืดเยื้อเป็นเดือนนะคะ
อ๋อครับ
ค่ะ
ก็เรียกว่าแหมตอนนี้ก็ถือว่าเป็นวิกฤตของเออทองคำนะฮะ
ค่ะ
ที่ ต้องระมัดระวังแต่ว่าในท่ามกลางวิกฤตก็มีโอกาสเปิดอยู่นะฮะ
ค่ะ
คือคนก็รอจ้องอยู่ว่าเมื่อไหร่มันลงมาสุดก็จะแย่งกันซื้อนะฮะ
ค่ะก็ก็ต้องดูค่ะว่าวัดใจว่าวันนี้เห็นพันห้าไหมถ้าเห็นพันห้าเนี่ยให้ไปตั้งซื้อแถวพันเจ็ดเจ็ดศูนย์แถวนั้นเลยอะค่ะ
แต่ว่าในอ่าครับ อืมนะฮะ
ค่ะ
ก็เรียกว่าโอ้โหคือรอบนี้ก็ถือว่าลงมาเยอะนะฮะจาก
ค่ะ
หนึ่งพัน
แต่ แต่สิ่งหนึ่งที่นักลงทุนต้องระวังเพราะว่าการลงมาแรงถ้า
อ่า
rebound เนี่ยจุดที่จะ rebound เนี่ยมีค่อนข้างสูงมากจุด rebound เป็นจุดแรกเนี่ยอยู่ที่พัน
อืม
พันเอ่อห้าร้อยสี่สิบห้าเป็นจุดแรกนะคะจุดที่สองอยู่ที่พันห้าร้อยหกสิบห้าถ้า
โอ้ครับ
rebound กลับเหนือพันห้าร้อยหกสิบห้าได้น่าจะกลับไปเห็นพันห้าร้อยเก้าสิบสามคือคือจุด rebound สามจุดเนี่ยถ้ากลับขาขึ้นไปยืนอยู่เหนือพันห้าร้อยเก้าสิบสามได้ก็จะมีโอกาสกลับขาแต่เราเชื่อว่าน่าจะวนอยู่ละแวกนี้จนกว่าเอ่อทรายทางยุโรปจะเห็นชัดขึ้นหรืออเมริกาจะประกาศ
อ๋อ
คิว อี สาม ซึ่งเราเชื่อว่าในในระยะเวลาอันใกล้เนี่ย คิว อี สาม น่าจะไม่ประกาศจนกว่าจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีเอ่อรอบต่อไปสำเร็จค่ะ
อืมนะครับก็เรียกว่าตอนนี้นี่ก็กึ่งกึ่งวิกฤตเข้าไปทุกทีแล้วนะฮะเพราะว่าหุ้นของ ฮั่งเส็งฮ่องกงนี่เล่นร่วงตั้งห้าร้อยห้าสิบจุดนี่ถือว่าไม่ใช่ธรรมดาเลยนะฮะ
ถือว่าทั้งตลาดนะคะลงมาทุกทุก asset เลยค่ะ
อืมก็เรียกว่าตลาดหุ้นก็เวลาลงก็ลงแรงมากนะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ตอนนี้สูตรคือต้องเล่นน้อยๆหรือถ้าไม่ก็ไม่ต้องมีพอร์ตเลยเนี่ยนะฮะคือตัวเปล่าขาวสะอาดเลยไม่มีหุ้นไม่มีอะไรนี่โอ้ก็จะเรียกว่าปลอดภัยที่สุดนะฮะ
ใช่ค่ะจะเห็นได้เลยว่าลงวันละประมาณ
อืม
ยี่สิบถึงสามสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยซ์ออนซ์ค่ะเมื่อเมื่อคืนนี้ปิดตลาดอยู่แถว
อืม
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ พอตื่นเช้าถูกทุบลงมาเนี่ยทุบลงมาเกือบ สิบห้า เหรียญแล้วค่ะ
โอ้ครับ
เยอะนะคะ
นี่ ถือถือว่าเยอะนะฮะถือว่าเยอะอืมนะฮะ
เยอะค่ะทุบมาตั้งแต่เช้าแสดงว่าเอ่อมุมมองของตลาดตอนนี้มองไปทางทิศทางเดียวกันหมดนะคะ
อืมครับ
คือโดยปกติเนี่ยถ้าเป็นวิกฤตที่มันไม่ใหญ่มากเนี่ยมุมมองของคนเอเชียคนยุโรปกับคนอเมริกันเนี่ยบางครั้งเอ่อเอเชียทุบยุโรปผลักขึ้นหรือว่าอเมริกาทุบเอ่อยุโรปผลักขึ้นแต่เหมือนกับหลายวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนมองไปในในทิศทางเดียวกันหมดค่ะ
อ๋อ อืม อืมนะฮะ
ค่ะ
เนี่ยล่าสุดฮั่งเส็งฮ่องกงนี่ลดตั้งห้าร้อยเจ็ดสิบสี่จุด หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยสิบเก้าเท่านั้นนะฮะ
เยอะมากค่ะเยอะมาก
โอ้ถือว่าลงมา สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ลงแรงมากเลยนะฮะ
ค่ะ
อ่าก็เอาละครับอันนี้ก็ถือว่าช่วงนี้ค่อนข้างวิกฤตพอสมควรนักลงทุนก็ต้องรักษาเนื้อรักษาตัวหน่อยนะฮะ
ค่ะ
อ่าโอ้โหฮั่งเส็งนี่ลบ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะคุณพวรรณครับ
ค่อนข้างเยอะค่ะ
อืมถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ
ค่ะ
เอาละครับอันนี้ก็คุณพวรรณจะมีคำแนะนำให้นักท่านนักลงทุนโดยเฉพาะทองคำนี่จะทำไงได้บ้างครับ
คือถ้านักลงทุนที่ลงทุน Gold Future เป็นก็แนะนำให้สวน Gold Future ออกมาเพื่อที่จะเหมือนกับ บริหาร เอ่อการขาดทุนของทองคำจนกว่าทองคำจะมีการปรับตัวขึ้น
อืม
หรือว่านักลงทุนที่ไม่มีพอร์ตเลยเนี่ยเอ่อน่าจะรอหลังพันห้าร้อยไปแล้วเนี่ยอาจจะ short ตามได้ แต่ถ้า
อืม
จากจุดนี้ไปจนถึงพันห้าร้อยไม่แน่ไม่แนะนำให้เล่น short เพราะว่าโอกาสการ rebound จะมีค่อนข้างสูงค่ะ
อ๋อก็มีโอกาส rebound เหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะ
อืม
อาจจะเป็นปัจจัยการ rebound ทางเทคนิค แต่ถ้าพูดถึง fundamental แล้วเนี่ยยังไม่เห็นค่ะ ค่ะ
อืมนะครับเอาละครับทาง
ค่ะ
YLG บริษัทเอ่อเอ่อ YLG เบอร์โทรศัพท์ศูนย์สองอะไรนะครับ
ศูนย์สองหกเจ็ดเจ็ดห้าห้าสองศูนย์ค่ะ running เอ่อหกสิบ number ค่ะ
โอ้หกเจ็ดเจ็ดห้าห้าสองศูนย์นะครับ
ค่ะ นะคะค่ะ
อ๋อได้เลยครับขอบคุณมากนะครับคุณพวรรณ์ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับเอาละครับนั่นก็เป็นเรื่องราวนะครับสถานะของทองคำตอนนี้ยังไม่ค่อยดีนักนะคุณบุรกิจของคุณบุรกิจ